สวัสดีครับโป้ผมป้องแล้วก็เกมคุกกี้รัน OvenBreak นะครับหลังจากที่เราลองป๊อปคอร์นกับนางฟ้าทะเลไปแล้วแบบโหอย่างเน่าเลยนะครับก็แก้มือแล้วกันรอบนี้แต่ผมว่า ไอ เอ็ม หนึ่ง อ่ะเล่นกับป๊อปคอร์นอาจจะโอเคนะครับก็เลยลองใช้เป็น เอ็ม หนึ่ง นั่นแหละ M อวยแล้วเราใช้เป็นผัดสองเป็นฉลามเชอร์เบตผมว่าแต้มน่าจะดีแล้วก็สมบัติเราใช้เหมือนเดิมเป๊ะผมว่าใช้รองเท้ากับเครื่องยนต์เนี่ย น่าน่าจะโอเคนะใน เอ็ม หนึ่ง นะครับเพราะว่าถ้าถอดรองเท้าออกผมว่าก็ไม่น่าจะถึงสี่ร้อยแต่อันนี้มันมันยังแบบว่าพอมีลุ้นอยู่นะครับไม่รู้ดิว่าเออหน้าปกคลิปเนี่ยจะ spoil แต้มแล้วก็ได้ใครจะไปรู้ฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับเราอัดตอนอัดตอนอัดตอนตอนตอนที่อัดผมไม่รู้ไงอ่านะครับมากับน้องป๊อปคอร์นนะครับแล้วก็น้องฉลามเชอร์เบตนะครับ ป๊อปคอร์นเนี่ยผมอ่ะมีเซตหนึ่งที่อยากลองมากแต่แบบว่าไม่มีเขาเรียกไม่มีจังหวะให้ลองก็คือเป็นป๊อปคอร์นกับสมบัติแอปเปิลอ่ะคือสมบัติแอปเปิลอ่ะถ้าเรายิ่งเก็บเยลลี่เยอะๆมันจะผลิตแอปเปิลออกมาเยอะซึ่งเจ้าตัวป๊อปคอร์นนะครับเฮ้ย มันผลิตเยลลี่เยอะนะถ้ามันยิงโดนผมว่ามันจะยิ่งแบบทวีความโหดมากถ้าเราไปใช้กับสมบัติแอปเปิลแล้วเราแบบหา M ที่ M Land ที่มันจังหวะสวยๆหรือแบบว่าใส่เครื่องยนต์ไม่ใส่เครื่องยนต์ที่มันจังหวะสวยๆอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็ถือเป็นพยายาม test ไปด้วยภายในตัวนะครับเนี่ยอันนี้แต้มขึ้นมาแล้วทำเนี่ยร้อยล้านนะครับแต่ต้องอย่าลืมว่าเป็นร้อยล้านที่เราใช้เจ้าตัวสมบัติรองเท้านะครับฉะนั้นเราก็ต้องเอ่อเขาเรียกว่าให้เครดิตมันเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่ามัน boost ความเร็วมานะครับสำหรับเจ้าตัวน้องป๊อปคอร์นนะครับป๊อปคอร์นนี่เป็นอะไรที่ผมเซ็งมากสุ่ม skin ไม่ได้นะครับผมนะเอออยากจะสุ่มอีกรอบนึงนะแต่แบบว่าอย่าหาทำนะครับผมเก็บตังค์ไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่า ไม่รู้สิถ้ามันแบบว่าถ้าผมหมดไปขนาดนั้นสุ่มไปสี่ชุดแล้วมันไม่ได้ skin ม่วงเลยสักอันเนี่ย ไม่ใช่สักอันเลยว่าไม่ได้ skin ฟ้าอันอื่นเลยนอกจากอันเดียวอันนั้นที่ได้ไปเนี่ยโอ้โหเหมือนแบบว่าเกมมันไม่อยากให้เราสุ่มอะครับรอบเนี้ยเนี่ยแล้วผมชอบ M นี้ตรงที่ว่ามันมีตัวใหญ่พอดีคือต้องบอกว่าป๊อปคอร์นนะครับถ้ามันยิงแสงตอนที่เราเป็นตัวใหญ่โอ้มันไอรัศมีเลเซอร์มันจะไกลมากแล้วมันจะดีมากครับมันจะ boost ได้โหดมากในส่วนของแต้มนะครับเพราะว่าสายตายาวนะครับเนี่ยเออมันจะสายตายาวกว่าเดิมอ่ามันก็จะมีสองจุดตรงนี้นะครับแล้วจริง เอ็ม สาม มันก็จะมีจุดประมาณนี้อยู่แต่ผมว่า เอ็ม สาม ไอจุดที่เราเคยทำคลิปไปคลิปแรกล่ะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ะอาจจะดีกับไม้เดียวแต่ไม้สองไม่ค่อยดีผมผมจำได้ว่าอันนั้นมันจบไม่ถึงสองร้อยล้านอันนี้มันจบเกินสองร้อยไงมันก็เลยดูดีกว่าเจ้าตัว เอ็ม สาม พอสมควรเลยเนี่ยครับนี่สองร้อยเจ็ดแล้วเลือดยังเหลืออยู่ผมว่า เนี่ยเออแต่ตามจริงอ่ะแต้มมันจบเท่ากับคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วเนี่ยเราลองผัดสองเป็นนางฟ้าทะเลนะใครยังไม่ดูก็ไปดูในอันนั้นได้พอดีผมไม่ได้พากนะเพราะว่าเดี๋ยวรู้แหละว่าเราจะต้องมาเล่นอันนี้ต่อก็ไม่อยากพากซ้ำนะครับอันนี้เราจะจบที่นี่ครับประมาณสองหกแต่อันนั้นเราโอ้โหรอบนี้ยืมไม่ติดตอนนั้นเรายืมยิงปิดท้ายติดฉะนั้นเดี๋ยวเราได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราบวกไปสัก สองสาม ล้านแล้วกันนะครับอืมเพราะว่าถ้าฉลามยืดติดไอ้ป๊อปคอร์นผมไม่ค่อยซีเรียสมากเพราะว่ามันไม่ได้แบบ high record เราไม่ได้กะทำ high record ขนาดนั้นนะเราอยากรู้แค่ว่าแต้มมันแบบว่าโดยเฉลี่ย average มันประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่แต่มันเราอยู่ใน เอ็ม หนึ่ง นะครับผมนี่น้องน้องโอของเรานะครับ แหม เจอหน้าบ่อยๆนะช่วงนี้นะครับตอนแรกผมนึกว่าเออน้องโอเนี่ยพอแบล็คเบอร์รี่มาเราจะไม่ได้เห็นน้องโอแล้วเป็น lobster โอ้ไม่ใช่นะครับเซแบล็คเบอร์รี่ก็ยังเป็นน้องโออยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นนะครับของจริงนะครับน้องโอเนี่ยครับเป็นคุกกี้ที่มีติดทุกไอดีจริงๆนะครับต้องมีนะครับของมันต้องมีจริงๆอ่าต่อครับ ไปไปไว้ไปครับ แต่น้องโอเป็นตัวนี้ผมน่าจะต้องซื้อ skin มันไว้นะ เพราะเราเอาเราเราเอามันมาเล่นบ่อยมาก แต่แบบหลังๆผมแบบไม่ค่อยนิยมซื้อ skin เลย รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันสุ่มได้ก็ต้องสุ่มว่ะ <laughs> แล้วก็สุ่มไม่ได้ไงตามสภาพนะครับ พอมีลูกบาศก์นี่ไม่ได้เลยนะ ต้องเอาหยิบไปสุ่มตลอดเลยนะครับ เรียกว่าเออมือมันคันมันก็เลยต้องสุ่มนะครับ เรียกว่าหาเรื่องเสียตังค์นะครับ หาเรื่องเสียตังค์ ถ้าถ้านี้ได้ skill อีกทีนึงทำผมว่าน่าจะสักสามแปดได้อยู่นะสามแปดได้อยู่สามแปดได้อยู่นะครับ เพราะว่า skill ทีมมันก็ค่อนข้างแต้มโดดพอสมควรเลยนะครับ ได้อยู่นะได้อยู่ ต้องกระโดดดีๆหน่อย แล้วก็อ่าตรงนี้นะครับ โอเคกระโดดไปได้อยู่ เออสามแปดได้อยู่นะครับสามแปดได้อยู่ไม่รู้จะถึงสามเก้าหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าถึงสามเก้าอ่ะ จบที่สามแปดหกนะครับผม โอเคโอ้เกือบเกือบสามแปดเจ็ดวันนี้ละกันก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ